สบายดีอีกรอบพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เพื่อนทุกคน นี่ตอนนี้สาวแพงขึ้นมาเทิงแล้วเนาะพี่น้องผู้ อู้ งานซานบันสองมีแต่พุ่น นี่ สาวแพงขึ้นมาปัดพี่น้องเอ้ย ขนาดปัด เคยเถ่าขึ้นมาใส่ขาวบูซ่าแล้วก็ปัดปัดคู่มือได้นี่พี่น้อง ผู้ปัดคู่มือมันยังหกปานนี่ผู้ มีแต่พุ่นได้ยัง ปัดแต่ว่าบ่ได้ทูนะพี่น้อง ปัดพุ่นปัดขี้ดินจะสื่อแต่ว่า โหลดฮุบขึ้นคือมือนะพี่น้อง ทุกมือทุกวันโหลดฮุบขึ้นฮุบพุ่นขึ้นมาใส่เฮือนนี่ นี่สาวแพงหากระปัดออกมาตรงใดนี่ไข่แหน่ เดี๋ยว แนมไปมีแต่ขี้ฝุ่น ทางนอกนี่บ่ทันปัดพี่น้องเลย โอ้ยผู้ ขึ้นมาเบิ่งทั้งเฮือนพี่น้อง สะอาดกระมุนมีตีแหลกบ่แล้วพ่อเปลี่ยนแล้วแหละ ขึ้นมาเอาเสื้อนี่เสื้อเก่าของแม่เนาะพี่น้องมันมีเยอะเครือหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกหกเครือ เป็นผ้าเพิ่นตำเองเค้นเองปลูกเองเนาะพี่น้องปลูกเองเค้นเอง แล้วก็มาเย็บเป็นเสื้อเอง ทั้งหนูเจาะแหน่ทั้งมันเปื่อยแหน่มันหลายปีเนาะ นะพ่อยพลอย ขอบขอบ ถ้าแพงสิเอาไปเฮ็ดใหม่ ไปสอมไปแซมใหม่ไปหยัดใหม่นะพี่น้อง โอ้ รอเบิ่งรอชม ว่าสิแล้วอยู่บ่เด้ สิหยัดแล้วอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เอาโอเคเนาะ สิใหญ่ยับใหญ่ใส่สวยออกไปก่อนแล้วก็สิปัดพุ่นนี่
Thank you. Thank you. ที่จะว่า thank you. อันนี้
อู้ก็เอาออก กัดเลย กัดกิน
What it is? What it is?
เมลอน
เออเมลอน
Water ก่อน
ว่าเทิร์นก่อน
Watermelon
ว่าเอายาวก็ได้ What it is?
What your mouth?
What it is?
Water melon.
สบายดี
จะบอกเราไม่ไป
บอส ฮัลโหล บอส ฮัลโหล
เมลอน
เมลอนเมลอนโอ้ยว้าวคำเก่านี่ สิเป็นชั่วโมงเลย สาวแพงนั่งอัน คิดอัน เครื่องคิดของอยู่เนาะได้ยินแต่เสียงเหมือนเมลอน เมลอนอยู่ ก็ได้ว่าอีหยังว่าแท้ว่าพากันกินหมักแตงโมนี่ โอ้ย คอยว่าไผมาเว้าอีหยังเมลอนเมลอนอยู่
โมกระดาน
โอ้แซ่บบ่ แซ่บบ่ บอสแซ่บบ่ บอสเอ้ย ล้างมืออยู่บ่มากินน่ะ เอื้อยล้างมือให้อยู่
จัก
หืม
จับกินเลย
โอ้ยมือกับบ่ล้างให้น้อง มาแล้วแบคทีเรีย บอสกินหยัง บอสกินหยัง
แม่
เมลอนโอ้ สาวแพงว่าเพิ่นเว้าหยังเมลอน เมลอนอยู่ โอ้บ่แท้มันกินหมักแตงโมนี่เนาะซะยัมมี่
ว่า
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ บอสแซ่บบ่ แซ่บบ่ บ้ามื้อนี้ม่อมแม่มอะไร
กอดยังก่อนนะ
คือม่อมคือแม่มแท้มื้อนี้ฮะกินแล้วอาบน้ำเด้อ
อืม
อืม
แม่นเนาะ
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหม กินแล้วอาบน้ำเด้อ กินแล้วพาน้องอาบน้ำเด้อ
No.
กินแล้วอาบน้ำเด้อ
บอกกินแหละไป
ไปใส่ นะ
เงาลำไยขึ้นมา ทะลุเสามาได้
เฮือนคือแตกเลยโห
แต่มันบนคุณภาพ
เฮ็ดใส่หากะเห็ดของใดนี่
โอ้ยเห็นใหญ่
เห็ดดำลังพวกนี้ เริ่มเข้าการเข้างานก่อนนี่ เห็นบ่งานเมียนี่เห็นบ่ ลำบากยากเข็นจริง
นี่นะมันคว้านี่ โอ้ยเนื้อปูมันคือขี้กาก ห้อยสาดได้นี่นะ
ๆเอ้ย
เนื้อปูน้อย
ดูลำบากยากเข็นจริงๆ ขนาดสิยัดซื่อๆได้นี่ก็เยือนสิไปต่ำคือรุ่นแม่
ปูนมาสามไม้ โอ้ยมันคว้าหมดแล้ว กาวมันน้อยพวกเบิ่งสภาพปูนแล้วนี่ แบบสาบประหยัดปูน
อยากยำเผ็ดๆเด้อ
สาบประหยัดปูนแห้ง มันคิดตอนแรกมันเพิ่งไปมันขวดมันร่อน ต้องผสมกาวมันสาบด้วย พูดไปหาพักผ่อนก็ได้เลยเด้อ ไม่ไหวอ่ะ ต้ม
งิ้วพี่น้องเอ้ย
น้ำไว้ได้น้ำได้เพื่อ
หนูเจาะ หนูขวัด สิมาแปรรูปใหม่แบบนี้ อุปกรณ์ มีด้ายมีเข็ม มีมีดล่ามเนาะ หยัดแล้วแล้วก็หยิบไปนำ สบายดี FC เบิดทุกคนเมื่อนี่โอ้ยเลาะไปแต่ละเฮือนกับบ่คือกันพี่น้องเอ้ย มาเฮือนหลังนี้เพราะว่าอยู่ไฮ่หน้าอยู่สวน อยู่หัวอยู่สวนพี่น้องเอ้ย มาส่องเบิ่งป้า มักถั่ว กำลังออกดอกกำลังใส่ดอกพี่น้อง ส่วนผักสลัดนี่นะออนซอนเด้พันข้าวปุ้นเด้เนาะ พันข้าวปุ้นพันปลาเด้ นั่งถีบแล้ววะ ออนซอนเด้แล้ววะซื้อแน่ ซื้อแน่เพิ่นว่าบ่ขายเพิ่นนะ <laughs> ขอซื้อก็บ่ขาย เพิ่นว่าเอาไปกินโลดบ่ต้องซื้อว่าซะ ให้ลีเอาอันใบมันหรือให้ฮัก
เอาไปได้
ฮะ นี่เองสิฮักให้เฮ้ยตัวนี้ อึบอ๋อพอดีอู้ยำสลัด ไปเฮ็ดยำสลัด ไปสวนยายทองสวนปลาเมายำสลัดกิน พี่น้องเอ้ยนอกจากผักสลัดแล้วมันมีผัก อันนี้อีก เขาเอิ้นผัก สลัดแก้วบ่เฮ้ย แม่นอยู่บ่วะ หรือผักสลัดหัว แนวใดก็มีผู้ ผักเทียมบ่นี่ ผักเทียมหรือผักบัวเฮ้ย ตาเองบ่เห็นหุ่ง เออผักเทียมพี่น้องเอ้ย โอ้ งามกว่าของสาวแพงเป็นเท่าใด เก็บไปให้ สาวจ่อยอัน ยุบตำมะหุงกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นใบกระเทียมขินฮอดสาวจ่อยวับโลด เรามักตำมะหุง เก็บมาไว้ก็หงสาวแพงนะ หงสาวแพงก็มีอยู่แต่ว่ากินหลายมันจนป่งบ่ทัน ตำมะหุง ตำมะหุงจนอยากคู่มือคู่มือ ป่งบ่ทันบาดนี่
แก้วตายแต่เฮิงแก้วให้แจก
ปลูกเอาหัวมันบ่ละสาว
ปลูกเอาหัวหักปีนี่บ่งาม
ของเฮาน่ะป่งจนบ่อยากทันห้องปลูกบ่ได้หลายปลูกวัง 10 ต้น
บ่ได้มากินได้ปลูก
งัวเขามาเหยียบมัน
ปลูกปีของบ่ได้กินใบมัน
กินไหหน้ามันสีงาม นกอะไรบ่
นั่นนั่นเขาไปลกไว้
ป้าผักหอมป้อมบ่บาดนี่ ป้า ของเฮาน่ะนะสมาแก่ไว้เฮ้ยอย่าลกเฮ้ยฮักให้มันป่งใหม่
บ่ไหวกิน
กินบ่ไหว
ป้าพี่น้องเอ้ยปลูกหลายกินบ่ไหวซะ
จะบ่เอาในมันบ่
บ่ได้สิเอาบาน
ลูก
ของเฮาก็มีเฮาผักหอมป้อมเฮา
ลกให้เขาเจ้าทงยางมากใหญ่มื้อเช้า
โอ้ย ผักเทียมนะผักเทียมอย่าเอาของเองเด้อเองสิเอาเก็บไปไว้ให้สะจ่อยกินกับตำบักหุ่ง ปลูกคายหัวมันเด้
ขายหัวก็เอาไว้กินแล้วก็ไว้ปลูก
เออ อันแนวน้อยบ่ละสาวนี่นะ
เออเขาเทียมหน่อยเนี่ย
ของเฮานะผักเทียมใหญ่ผักเทียมขาย พี่น้องเอ้ยผู้เบิ่งหัวเบิ่งสวน ทางนั้นก็เป็นหมักข้าวโพด โอ้ยอย่าคือแคมคลองนี่มีป่าหมักข้าวโพดแล้วก็ตะเวนแดงๆ
เด็กไทยนั่นคือบ่ซื้อค่ะ
ออกแต่สวนแล้วว่ามาเบิ่งแถวเดินเฮือเดินซานพี่น้องมีแต่งัว กำลังสิเข้าคอกเขาลัก คราว ไป ไปเมื่อทิพย์เอ้ย เมื่อ เพื่อสิเตื้องได้อันนี้นะ
มาแล้วบ่ต้องว่ามัน เขาผู้ชายเลย
นั่นน่ะบ่